วันนี้จะมาทำไข่ปาล์มนะครับ ก็ส่วนผสมก็มีไข่2ฟอง หอมแดง พริก แล้วก็เห็ด แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับ ซอย แล้วก็ ซอสแม็กกี้เจ ตีแล้ว ก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่มี ใส่ให้หมด ก็ซอสแม็กกี้ครับ ใส่มาก เค็ม ก็ผงชูรส นิดหน่อย นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวเอาไปนาบกระทะกับใบตอง ตองไป2แผ่นนะครับ เอาไขว้กันเป็นลูกกากบาท แล้วก็นาบ ให้ใบตองมันสลด มันจะได้ไม่รั่ว เดี๋ยวมันเจอไฟ ค่อยเคลียร์ มันจะสุกด้านข้างๆก่อนนะ เพราะนั้นเราก็เริ่มเบาไฟ ใช้ไฟอ่อนๆ นี่ครับ ไข่ปาล์มเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กลิ่นหอมใบตองมากเลย